ได้มาแต่เหิง งามขึ้นเฮ้ย เออเนาะ
งามขึ้นเป็นกองแม่นบ่
ทาหน้าทาตาแม่น แต่เก่าก็งามสิอยู่บ่แต่เก่าก็
แต่เก่าก็บ่งามแล้ว
แต่เก่าก็บ่งาม
โดย
เอ้าคือว่าจังซั่นน่ะบัดนี้ หึ
ตะกี้มันก็ดำแน่แหละ
เออตอนนี้เริ่มขาวแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้ถือว่ามีครีมทาผิวอะเวชั่นออกใหม่บ่นะ
ก็บ่
<laughs> เออเออยันว่าเนาะ คือว่าเห็นผิวงามผิวขาวแบบอ่องต้องอยู่นะมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำได้บ่มื้อนี้
ยังอยู่
ยังอยู่
โดย
เอ้าอยู่ยังบ่กิน หึ
ก็มีแต่คนมาถ่ายคลิปนี่
บ่เออเอาจากไปพี่น้องเฮาผิดอีกบาทนี้
อ้าว
<laughs> ว่าหยอกว่าหยอก
FC สิหายแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเออแบบ ก็ว่ากินแต่ตอนเช้าเนาะเออยังตอนเที่ยง
โดย โดย
ยังบ่ทันได้กินพี่น้องเลย อ่ะอันนี้ไม่เอื้อยเนี่ยสิได้ยินเสียง หน่อยเพราะว่าบ่ได้ยินเสียงอีกแล้วว่าสิว่าสไลด์พูดเองเออเองอีกแล้ว <laughs> เอาเนาะสาวบุนเปียงเนาะ
โดย
วันนี้ก็ตั้งกล้องกับสาวบุนเปียงคือเก่าพี่น้องเลย เป็นได้ชั่วมือนี่ทาง ผู้บ่าวผู้แพ้ว มีแบบใดแน่เล่าให้ฟังหน่อยกว่าอยากจักเด้
ก็ มีแต่อ้ายผู้เดียวหั้นแหละ
อ้ายคนใดเด้ผู้เดียวบาทนี่ ฮะ
อ้ายอันร้อยเอ็ดหั้นแหละ
หนุ่มร้อยเอ็ด
อ้ายร้อยเอ็ดบอกชื่อเพิ่นนะ
โดย
เออ
แม่น้องล่ะ
ชื่อเพิ่นก็อ้ายอนุดม
อ้ายอุดม
อ้ายอนุโดม
<laughs> คือสิลมคักลมแน่เนาะ
แม่นบ่
ถือว่าตอนนี้เปิดใจคบกับอ้ายอุดม
โดย
หนุ่มร้อยเอ็ด
โดย
แล้วอ้ายนั่นเขาได้สาบานนี่แล้วถิ่มเราอยู่ไสบัดนี่
แล้วก็อยู่บ้านนำเมียเลาพู้นแหละ
เออใครอยู่ไสยังมีบ่อนให้เพิ่งพาอาศัยเนาะ เออ พี่น้องมาดิดน้องแอนนามื้อนี้เพราะว่าเห็น คือว่าเปิดใจรับคบกับคนใหม่แล้วซั่นนะเห็นน้ำซ่องสาวบุญเปียง ถือว่าหน้าตาเพิ่นก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
อายุเพิ่นจักปีก็น้องล่ะจักอยู่บ่
บ่จัก
จัก
<laughs> น้อยหน้าบ่จื้อซ้ำบัดนี้โอ้ย
เออว่าชื่อฮอตชื่ออายุอ้ายเพิ่นซ้ำเนาะ
โดย
เจ้าได้ซะ
ลืมแล้ว
บ่รู้ซ้ำว่าอายุเพิ่นเท่าใด
อ๋อ
ลืมเลยคือลืมไวแท้ ฮะ คุยกันบ่ได้ถามหยังกันบ่ซะ
บ่ได้ถาม
อ๋อ
บ่ได้ถาม มาหน้าได้ถามเด้อหน้าเด้อ
มื้อนี้ได้คุยกับอ้ายเพิ่นแล้วบ่
คุยแล้ว
โอ้
คุยจักถ้าตื่นมาจักเทื่อแหละ
เทื่อเดียวหั้นแหละคุยโทรตอนนั้นลอยโทรมาตอนถ่ายคลิปตอนลงไปหาน้องสีดาหั้นเด้
เทื่อเดียว โอ้ โอ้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 
อืม เพิ่นเป็นคนโทรมาหาบ่
โทรมาแล้วก็ว่า <laughs> แล้วก็โทรกลับเพิ่น
อ๋อ
อืม
ยันเพิ่นเห็นเฮาบ่ว่างเนาะเพิ่นก็เลยว่าง
โดย
เราคู่เทื่อโทรมาแล้วก็บ้างเราโทรไปหา
แล้วเอาเจ้าเป็นคนโทรไปคุยบัดนี้
เลยเราโทรมาก็คือตอบมาจังซี่นะ
<laughs> อ๋อแต่ตอดเนาะว่าคือขี้เข็บไม่งอดพี่น้องเลย
โทรแล้วก็ว่าจังซี่นะ
เออ เอ้
อืม
ยเนาะวันนี้กะ ว่าเลยเป็นแต่เจ็บแต่ปวดตอดว่าซั่นเนาะ อ๋อเจ้าประดิษฐ์น้ำเพิ่นบ่
โดย
แบบ คือได้ยินข่าวว่าทาง ผู้บ่าวผู้ที่เจ้าคบอยู่นี่ แบบบ้านเดียวกับผู้บ่าวสาวสีดาบ่
โดย
คนละเอ็ดคือกันเนาะ
โดย
อ๋อก็เลยโทรมาดิดมาหัวกัน
โดย
อืม โดยพี่น้องเลย ถือว่า เป็นจังได๋ซะเดี๋ยวนี้คุยกันแต่ละมื้อคุยกันหยังแน่ถามอยู่ว่า
ก็คุยก็หากันคุยกันซี้แหละ
ถามว่าเวียกงานการสร้างแล้วเฮ็ดหยังแน่อายอุดม
เราก็เฮ็ดงานส่งของ
เฮ็ดงานส่งของ
<laughs> โดย
คือสมมติว่าเนาะคือสมมติว่าค่ะว่าอ้ายอุดมเพิ่น สิขึ้นมาหานี่เพิ่นได้เว้าอยู่ว่าเพิ่นสิขึ้นมาตอนใดเวลาใด
เพิ่นว่าวิทย์บุญออกพรรษา
วิทย์บุญออกพรรษา
โดย
อ๋อเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเวลาสิ มาขอบ่หรือว่ามาเยี่ยมซื่อ
มาขอ
มาขอเลย
โดย
โอ้ หรือว่าได้คุยกันเรื่องขลองสินสอดที่ผ่านมาแล้วบ่หรือว่าได้
ก็คุยกันแล้ว
คุยแล้ว
โดย
อ๋อ ถือว่าได้คุยที่ผ่านมาแล้วเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นขึ้นมารุ่นนี้ก็ถือว่ามีแต่ ถือเงินขึ้นมาวางขลองสินสอด
โดย
เท่าไรอีกอะ
ตะกี้น่ะ60,000แต่เพิ่นก็เลยต่อลงว่ามันบ่แพงดอกที่ต่อลงกะ
ต่อลงตะกี้ว่า60,000
โดย
แต่เพิ่นต่อลงประมาณเท่าไรบัดนี้ทั้งแม่จะลดให้เพิ่น
จักหน่อยแบบเลาเพิ่นผู้ใหญ่เว้ากันบ่รู้เรื่องนำเพิ่นถ้าสาวแป้งสิรู้นำ
เนาะเออคือสาวสมเปียงสิฮู้อยู่
อืม
<laughs> สาวเปียงเป็นผู้ใหญ่ได้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิเป็นผู้ใหญ่มาสู่ขอน้องแอนนาแทนอ้ายอุดมได้บัดนี้
น้องแอนนาบ่ฟังนำเอื้อยเห็นเนาะมื้อน่ะ
บ่
ก็คือทางแม่เพิ่นนี่บ่ได้ลดหรือว่าอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ต่อเนาะ
โดย
มีแต่ว่าแม่เพิ่นบอกเลยว่า40,000เนาะ
โอ
โดย
กับคำบาทหนึ่ง
้ ก็คือบ่ได้ว่า60,000 70,000บ่ได้ว่า
แม่นบ่ได้เว้าเลย
ก็คือว่าคำเดียวคือว่าคำว่ามักฮักอีดีก็คือค่ารอง40,000 บาท
แม่นแล้วเนาะ
เออ
กับคำ
คำนี่
หนึ่งบาท
1 บาทบ่
แม่น และออกพรรษานี่ถ้าว่าสิมาขอแท้เนาะก็ ให้ถือเงินมาน่ะ30,000กับคำบาทหนึ่งค้างไว้อีก10,000
โดย
แล้วก็เฮ็ดแบบตามฮีตตามคองบ้านเฮานะเนาะ
เออ
แบบบ้านเฮานี่ก็ยังถอกครึ่งหนึงขาดครึ่งหนึงเนาะ
โดย แม่น
เพิ่นก็ขึ้นมาเร็วๆนี่แหละเนาะ
โดยแม่นแล้ว
แล้วทางน้องเอ็นนานี่คุยกับเพิ่นเนี่ยเป็นนี่ได้ซะแบบ มักเพิ่นร้อยอยู่บ่
ก็รออยู่
ร้อยอยู่
โดย
เขิน
เออเออเออ และอ้ายเพิ่นคุยนำแต่ละเทื่อแล้วเพิ่น บ่ได้มีลูกมีเมียที่ผ่านมาบ่ไหว
บ่ได้มี
บ่มีหรือว่าเพิ่นเคยแบบว่า
โดย
แต่งการแต่งงานมาก่อนบ่หรือว่าจังได
แต่งอยู่แต่เพิ่นก็เลิกกันไปเป็น10กว่าปีแล้ว
โอ้เลิกกันแล้ว
โดย
แบบ ว่าขออนุญาตเนาะแบบใบจิใบอีหยังเพิ่นเอิ้นสามัญเตียง ใบส
ทะเบียนสมรสบ่
แม่นทะเบียนสมรสนะเพิ่นมีบ่
เพิ่นบ่ได้จด
เพิ่นบ่ได้จดกัน
โดย
อ๋อว่าแรกก็เอาลูกเอาเมียไปแบบบ่ได้จดทะเบียนสมรส
โดย
แบบเลิกกันง่ายๆนะเนาะอันนี้แบบว่าบ่มีมันก็เลิกยากกันแบบง่ายๆเนาะ
แม่น
บ่ต้องมีอีหยังค้างคาใจพี่น้องเว้ย <laughs> เคินได้ค่อยเบิ่งค่ะละเคินขี่โต๊ะจะเป็นห้อมแล้วพี่น้องเว้ย <laughs> โอ้
ถามเรื่องอ้ายอุดมตอนใด
ย โหดโพ
<laughs> น้องแอนนา อยู่บ่เป็นได้น้องแอนนา
อยู่บ่เป็นแล้วขี่โต๊ะจะจะจะอยู่ว่าซั่นพี่น้องเว้ย เคินบ่ล่ะ
ก็บ่ได้คิดแล้ว
เอ้าคือบ่เคินค่ะคือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่แบบเป็นนี่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ คิดมีแบบไรนี่มีความในใจบ่จักอันนี้ฮะ บ่ มีแนวในใจสิ เว้าออกมาให้ฟังในก็มีหยังอันนี้คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แท้นี่
ก็บ่มีดอก
บ่
<laughs> บ่มี คิดแค่นี้
ว่าคิดเห็นหน้าอ้ายเพิ่นเพิ่นแว่เพิ่นแว่อยู่เลย ยิ้ม <laughs> อืมอืมอืม
มื้อเช้านี้อ้ายเพิ่นโทรมาคุยโดนบ่
โดยโดย
บ่โดนปานใด
เพิ่นเว้าเรื่องหยังเรื่องเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เพิ่นคุยกับเจ้าแล้ว
เพิ่นก็เว้าแล้ว
อืม
เพิ่นยังบ่ได้เว้าซ้ำ
เออ
ฮะ
เพิ่นยังบ่ได้เว้า
มันยังบ่ได้เว้า
โอ
โดย้มีแต่อ้ายนั่นคุย
เอา แบบสิบอกคือสมมุติว่า หากแบบว่าแต่งการแต่งงานก็คือเพิ่นสิให้น้องแอนนาลงพุ่นบ่
โดยแม่น
บ่อืม แล้วคือทางน้องแอนนาสิลงไปนำเพิ่นบ่สละคำว่าแต่งการแต่งงานแล้ว
ก็ลง
ลงเนาะ
เด้อ
อืมก็ดีคือกันแบบนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า แต่งงานแล้วบัดเพิ่นมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาบ่ได้เนาะมีแต่เฮาลงไปหาเพิ่นพุ่นแหละสบาย ฉันบ่ได้ ขี่รถออกไปนอนอยู่ข้างนอกเนาะ
โดยแม่น
อืม
ก็สบายไปอีกแบบเนาะ
โดย
ถ้าว่าน้องแอนนาเพิ่นอยู่ได้ได้
<laughs>
ต้องอยู่ให้ได้เด้อ
เออ เพราะว่าบ้านเพิ่นมันบ่คือบ้านเฮาเด้เนาะ
โดย
โดย น้องแอนนายิ้มตลอดช่วงนี้ทุกคนเลยรู้สึกว่าแจ่มใสสดชื่นขนาดเลยเนาะ
อืม อืม
ทั้งหัวจิตหัวใจนี่แม่นมีแต่อ้ายเพิ่นผู้เดียว บ่
โดย
เออ
ถือว่ามั่นใจกับคนผู้นี้เนาะ อืมเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายบ่ล่ะเกี่ยวกับ ทางเพื่อนชานเจ้าบ่ได้เว้าหยังหลายพอลึกบ่
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็ว่ารับได้
เพิ่นก็ว่ารับได้เนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นได้คุยนำแม่เจ้าอยู่บ่
ได้คุย
อืม หาคุยกันแต่เทื่อนี่เปิดกล้องหากันบ่
ก็เปิดกล้องหากัน
ว่าเออเห็นหน้าเห็นตาคักแน่
โดย
อ๋อ โดยเพิ่นก็ถือว่าเปิดกล้องให้เบิ่ง เพราะว่า ถ้าผู้ละคนก็สิปิดหน้าปิดตาได้เนาะสาวบุนเปียงเนาะสิปิดลับตัวเองนะ
โดย
นี่ถือว่าเปิดกล้องเลยพี่น้องเลย
แสดงความจริงใจเนาะ
แม่น ถือว่าเพิ่นก็จริงใจจริงจังกับสาวลาว <laughs> มีแต่ก้มได้บัดนี้
เนี่ย แนมกล้องพี่นะน้องล่ะเออมันจัง
แนมกล้องเบิ่งดีกว่าเนาะอันนี้รถมีแต่นั่งขีดไม่แป้นก้มหน้าลงไม่แป้นพี่น้องเลย
อืม พี่แนมเบิ่งกล้องพี่เนาะ คิดว่ากล้องนี่เป็นหน้าเป็นตาของคนที่เจ้าฮักว่าสิ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำอีกเนาะ
แม่น
นี่เราเบิ่งมาได้เราก้มหน้าลงดุมผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ยังจักเบิ่งไผเด้บ่ได้ค่ะ <laughs>
เป็นอะไรความรู้สึกก็แบบมีคนมาหาหลายก็รู้สึกดีอยู่บ่
ก็ดีอยู่
อืมยันว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำวะ มาแบ่งเวลาเอาหั้นแหละเนาะ
โดย
แบ่งเวลาเฮาหิวเฮาก็หยุดก่อนเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำฉันคุยกับเพิ่นไหมสินะ
โดย
แม่นสิเอาจนว่า บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่เป็นได้แบบน่ะเป็นลมก่อนเด้
แม่น มื้อเช้านี่เป็นอะไรสักคือได้ลงไปหลิ้นอยู่เรือนของอ้ายสมรักเพิ่น
เพิ่นให้มาเล่นนำ
เพิ่นให้ไปดินน้ำบ่
โดย
ไผอ้ายสมรักนะ
โดยกับน้องธิดาเพิ่น
น้องสีดา
ก็คือทางว่าง่ายกับทางภรรยาเพิ่นเนาะภรรยาอ้ายสำรักเพิ่น
อืม
เพิ่นให้ไปดินน้ำเดี๋ยวคุยกันหยังไงซะละ
โดย เพิ่นก็คุยมันเว้าเรื่องของร้อยบ้านอ้ายหั้นแหละ
โดยแล้วเจ้าถามอยู่ว่าความรู้สึกสาวสีดาหลังจากที่ว่าเพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นลงไปอยู่พุ่นน่ะเป็นจังใดบ่ได้ถามเพิ่นบ่
เพิ่นก็เล่าให้ฟังอยู่
โอ้เพิ่นเล่าให้ฟังอยู่
โดย
เจ้าได้ฟังแล้วเป็นจังใด
ได้ฟังก็ดีอยู่
คือจะไปคือเพิ่นอยู่บ่
<laughs> ก็อยากไป
โอ้ย เสียงเพิ่นเพียงไป รักถ่ายเอาน้องเพิ่นขีดไว้แป้นพี่น้องเอ้ยจะเขียนรูปอีหยังเนาะหรือว่าเขียนรูปหน้าอ้ายเพิ่นบ่ได้ว่าอะไรเนาะ ขีดอยู่พี่น้องเอ้ยเขินแฮงว่าซั่น
เป็นตาม่วนอยู่บ่ลงไปอยู่พุ่นน่ะ
เพิ่นเว้าก็เป็นแต่ม่วนอยู่บ่ถามเพิ่นอยู่บ่
ถามเพิ่นอยู่บ่
เพิ่นก็ม่วนอยู่มันก็คือแบบอยู่บ้านเราแบบซักเสื้อซักผ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซี้แหละ
แล้วเจ้าพังเบิ่งน่ะคือสมมุติว่าคันเจ้าได้ลงไปอยู่พุ่นน่ะเจ้ากะว่าสิอยู่ได้บ่
ได้
ได้บ่
โดย
อายุซะก็บ่อ้ายเพิ่นได้ยินก็คือสิดีใจยิ้มไปเปื่อยได้ทางนั้นเนาะ
โดย
โดยถือว่าคาราโอเกะสอดก็ธรรมดาเนาะสาวบุญเปียงเนาะ
โดยแม่น
ก็บ่แพงเกินแล้วก็บ่นั่นเกินนะพี่น้องเอ้ยพอพังพี่น้องเอ้ย ถือว่า ถึงสิเป็นผู้ว่าแบบรักต่างวัยเนาะแต่เพิ่นก็เอาคารองพอประมาณพี่น้อง คุยโทรศัพท์เลิกจะบ่ได้นอนบ่เมื่อคืนนี่ฮะ
นั่งอยู่มันเย็นอยากเหงานอน
บ่มันเย็นดีแล้วง่วงนอนเนาะ <laughs> เออ
โอ้ แล้วสิได้ไปไสต่ออยู่บ่
บ่ได้ไปไสนั่งไปขายนั่งขายหน่อไม้
โอ
บ่เอ้อ
ขายน้ำมันน้ำตอกคือเก่าบ่มื้อนี้กะ
โดย
อื
อืม
มเอาบ่แม่นมื้อตลาดก็เอามาขายบ่ล่ะ
ตลาดมีคุมื้อ <laughs> โดย
ตลาดมีคุมื้อพอขายอยู่หน้าบ้านตัวเองเนาะ
โดย
เออเออเออ
อืม ก็คืออ้ายเพิ่นโทรมาก็เว้าแต่เรื่องทั่วไปเนาะ
โดย
บ่ได้ลงลึกถึงขนาดว่าสิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะ
โดย
อืมน้องหลาคือบ่เว้ากับอ้ายเพิ่นซะ
บ่กล้าเว้ากับเพิ่น
คือบ่ลองคุยลองเบิ่งเนาะเทื่อเพิ่น
แม่น
บ่ได้แต่ก็บ่กล้าขอเงินนำเพิ่นอีก
คิดเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ก็มีได้
ถ้าเพิ่นบ่ให้ก็บ่เอา
อื
โอ้
ม ใจแท้ <laughs> อืม
อืม
เพิ่นให้ก็ช่างเอาเพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่เอา
โดย
คันสิให้เอ่ยปากเว้านี่ก็บ่เว้าบ่ขออีก
โดย
อื
เออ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 
ม
อืม ข่อยหาก็ได้ยินผู้สาว น้องเอ็นนาได้ว่าบ่อยากขอบ่อยากหยังนำผู้บ่าว
เนาะ
ช่วยส่วนหลายผู้สาวแต่ละคนแต่ละบ้านเนาะสาวเปียกเนาะ
โดย
บางทีก็ขอค่าบัตรเติมเงินแหน่จังซั่นซี้แหน่หั้นนะ
โดย
คือน้องบ่เคยขอบ่
โดยเพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่เอา
อืมหรือว่ายังบ่ได้คุยกันแบบ เบื้องลึกเบื้องในปานใดบ่จักซั่นว่า <laughs> ฮะ บ่ได้คุยอยู่บ่
คือ
ก็ได้คุยกันอยู่แต่หากบ่เคยเอ่ยขอเงินนำเพิ่น
อืม อืม
อืม เมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกัน
เมื่อคืนนี้บ่ได้คุย
โอ้หาก็ได้อันคุยกันแต่มื้อเช้านี้ซื่อๆเนาะ
โดย
อื
คุยกันแต่ตอนเช้าตอนที่ว่าไปดินน้ำซาซิดาหั่น
ม
โดย
อืมอืม
ก็ถ้าว่าได้กันอหลีก็ถือว่ามีหมู่แล้วบัดนี้เนาะเจ้า
โดย
อืม
<laughs> ผู้แรกเนาะลงไปเฮ็ด กวาดบ้านปัดถูเฮือนอยู่ผู้แรก <laughs> เฮ็ดเป็นอยู่บ่งานบ้านเหรอ
ก็เป็นอยู่
บ่สู่ซาซิดาได้อยู่บ่วันนี้
ไว้นะ
<laughs> สู่เพิ่นได้อยู่บ่
ก็ได
ปัดเฮือ้นกวาดเฮือนเป็นแม่บ้านแม่เดือน
ก็เฮ็ดได้อยู่
ผู้แรกใกล้สาวซิดาผู้แรก เออบ่ได้ถามว่าบ้านเพิ่นใกล้กันบ่
ก็บ่ใกล้กันปานใด
เออหากแต่ว่าไปมาหาสู่กันได้เนาะ
โดย
อืม ดีแล้วล่ะเฮากลับไปพุ่นมันสั่งมีหมู่มีคู่เนาะ ไปไกลบ้านไกลเมืองมันสั่งบ่เหงา
โดย
โดย
เออมีหยังก็เฮ็ดสู่กันกินคนบ้านเดียวกันไปพบพ้อกันอยู่ อ่า อยู่ไสเกาะสะบันเปียง
101เนาะ
101บ่เออเนาะ
โดย
นั่นแหละโอ้ยสไลด์ก็ได้
ลืมแล้วแม่นบ่
ลืมแล้วว่าแต่น้องแอนนาและสไลด์ก็เป็นคนขี้ลืมนะพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเด้อเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดงาน
น้องแอนนาก็ถามไปก็ลืมไปนำ
ถามไปนำลืมไปนำ
บัดนี้จือแล้วติเนาะเรื่องสินสอดค่าดอง
จื้อแล้วบ่ลองทบทวนดูเผื่อมีคนอื่นมาถามอีกเนาะ
แม่น
อ่ะลอง
ลองก็บ่ได้ ห้องบ่ได้
ว่าเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้เลย
แบบคนมักขี้ลืมไง
อ่า
อื มจ้ะ
จักแต่ว่าดองนึงจักแต่ว่าคำบาทเดียวนั่นแหละ
อู้แต่ว่าคำหากแต่คารองนี่บ่ฮู้ว่าเท่าใดลืม
เออต่อ
ประมาณ30,000
ฮะ
เท่าใดก็ บ่ลงรัก
<laughs> ประมาณ30,000
เอาประมาณ30,000
เออ
เออ
เออว่าแล้วก็
ถือว่ายังจื้ออยู่เนาะ
ยังจื้ออยู่จ้ะยังบ่ลืมพี่น้องเลยรวมทั้งคำด้วยเนาะกับแม่นความน้องเพิ่นอยู่
แม่น
เพราะว่าเทื่อมีคนอื่นมาถามเพราะได้จื้อไว้นะเนาะ
แม่นแล้วเนาะ เดี๋ยวสิว่าบ่ฮู้เนาะผู้ใหญ่เพิ่นอีกว่ะ อันนี้ก็คือมันบ่แม่นอีหยังเนาะแบบว่าเฮาก็เวลาเว้ากันก็เว้าออกอากาศ ก็หลายคนก็ฮู้แล้วว่าแม่เพิ่นบ่ได้มีการเอิ้นสูง แล้วก็อ้ายเพิ่นก็บ่ได้มีการต่อลง
เออ เนอะ
มีแต่อยู่โตส่ำนั้น
เนอะ
สิเถิงสิซ่ากะอยู่โต
อืม แม่น
ประมาณนี้ถ้าลองพิสูจน์เนาะ
แม่นแหละ โดย
<laughs>
เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวเนาะบัดนี้
ไปเบิ่งชุดมาแล้วบ่
ยังบ่มีเงินไปเบิ่ง
ยัง บ่ได้ไปเบิ่ง
เดี๋ยวบ่มีเงิน
รออ้ายเพิ่นขึ้นมาก่อนจะพากันไปเบิ่งชุด เนาะ
เพราะว่าบ่มีเงินถ้ามีเงินก็สิไปเบิ่งอยู่
โอ้กะ
โอ้
อ้ายเพิ่นก็เกียมให้แล้วเนาะ
แม่น
ว่า หรือว่าเจ้าสิเกียมชุดให้อ้ายเพิ่นบ่
เราต้องไปเลือกเราต้องเตรียมเองเราเองแต่ว่าเราไป
บ่
ใช้เพิ่นเลือกให้ก็บ่ได้เราเป็นผู้เลือก
โอ้ ผู้เลือกอยู่แต่ว่าได้ต้องได้ไปเลทกับอ้ายเพิ่นเนาะ เพราะว่าให้อ้ายเพิ่นเป็นคน
อืม
อุโลมเองเด้ว่าชุดนี้เหมาะกับน้องแอนนาบ่ประมาณนี้นะ อ้ายเพิ่นกระจายบัดนี้
นอกจากเราแบบอ้ายน่ะชุดเองเพิ่นก็ต้องว่าให้เหมาะกับอยู่แล้วแต่เรานี่บ่เราต้องเลือกเองเราบ่ว่าบ่เหมาะกับเราเองหั้นนะเราต้องเลือกให้มันเหมาะกับเราเอง
สิประมาณนั้นแหละ เออ
อ๋อเออเออ
บ่ได้ก็ขึ้นกับใจเพิ่นเอง เออ
ไปเลือกให้ก็บ่มักต้องเลือกเองเพิ่นว่า
เออแม่น
เจ้า พุ่นแหละเนาะฮอดมื้อฮอดวันก่อนเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ยังหลายเดือนอยู่เพื่อสิออกพรรษา
ออกพรรษาแล้วแล้วก็เผื่อว่างคำเราที่สอดจังมาเว้าเรื่องการแต่งงาน
แม่น
ต่อเนาะ
การศึกษาดูใจกัน
บางเทื่อก็ เพิ่นมาขอบางเทื่อก็เฮ็ดผูกแขนเลย
ผูกแขนแบบแต่งงานเนาะผูกแขน
โอ้
แม่สมหวัง
น้อยเด้อสิบ่
แม่สมหวังว่าให้เอาตู้พร้อม <laughs> หาซุปเปอร์มาเต้นนำกัน
อ่า
โอ้คือข่อยพางเบิ่งได้ข่อยคิดเห็นสภาพแล้ว <laughs> คือขึ้นขนาดนั้น
ว่าเดียวสิว่าแค่ว่าสิผูกแขนน้อยเอาซื่อ
เออสั่นบ่
อืม
แล้วแม่สมหวังว่าให้เอาตู้มาพร้อมเด้อซุปเปอร์มาเต้นนำกัน
บ่
อืม
ตากาข่อย คือสิบ่แพ้น้องแอนนาดอก
<laughs>
โดยแต่สุดเพิ่นก็ว่าถ้าบ่ถูกใจก็บ่เอาเนาะ
โดย
แต่คือผู้บ่าวนี่อ้ายอุดมนี่ถูกใจแล้วเนาะฉันตัดสินใจสิเอาเพิ่นเนาะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย มาหาน้องแอนนากับม่วนอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เออแล้วก็เว้าไปนำยิ้มไปนำ แบบบ่โศกบ่เศร้าเนาะเบิ่งได้กันเนาะ ผู้ละคนน่ะโอ้ยคุยไปนำแต่ก็สิบูดไปนำหั้นนะ
โดย
อันนี้คุยได้ยิ้มได้ตลอด
ก็มีบ้านนี่นำเอ้ยบ่ฝากพอดี
เป็นนี่ได
ถ้าคุยซับเปียงที่เราถ่ายแท็บเล็ตเมื่อวานนี้
บ่
เราเป็นไง
เป็นนี่ใดเป็นหยังความรู้สึกตอนนั้นเป็นหยังคือเป็นนี่ใดอะไรฟังดู
เล่าให้เพิ่นฟังดู
เป็นหยังคือบูด
ตอนนั้นโทรศัพท์มันดินยังก็บ่ได้แล้วก็เลยแบบผักยังบ่ออก
เอ
เลือนยังก็บ่ได้แล้วยังก็บ่ได้
อ มาแล้วก็หงุดหงิดเซ็งโทรศัพท์ดิ้นบ่ได้ ก็เลยหงุดหงิด
เด้อ โทรศัพท์ก็วัดได้ก็โทรศัพท์ก็กดเข้าเพจดอนเนาะเวลาคนโทรเข้ามารับก็บ่ได้ค้างก็ลืออยู่
<laughs> ก็เดียว เอ อสิว่าเจ้าดินมันหลายแจ๊กมันเดือแล้ว
แบบแก้พี่หมกโหแต่ก็มาผิดใหม่โลดได้เสย
เอออารมณ์ดีแน่บัดนี้
ได้ก็อารมณ์ดีอยู่เลย
อ๋อก็เดียวว่าหน้าบูดหน้าบึ้งไปหาตีผู้ใดมาแล้วสิดอก เออเครียดโทรศัพท์ดินบ่ได้ก
เลย็
เลยบ่มีอารมณ์
ก็ได้แต่พามือพวดใส่
อืม
กี่จนว่าอย่าว่าหูว่าสิเอาด้วยเขาพาเพิ่นแหละ
บ่ โอ้
อ่าจ้ะ
เจ้าก็จะโหดแต่ว่าเจ้าได้ผู้บ่าวก็ย้อนโทรศัพท์ได้ <laughs> เนาะ
โดย
ไปทับจนนี่ถิ่นน่ะเบิดได้ติดต่อกันบ่ได้ได้กับอ้ายเพิ่น
เอาก็มันลิ้นยังจะไปกดยังเข้าไปก็ดอนออกดอนออก
อื
ลิ้นยังก็แบบ
ม
ลิ้นยังก็บ่เลื่อนยังก็บ่ห่างจะลืออยู่มันก็
บ่ข้างจิดื้ออยู่ติ เออ <laughs> โดยอ่ะสำหรับพี่น้องก็ถือว่า โอ้ยหลายนาทีได้สาวบุนเปียง
โดย
ได้แล้วบ่
โดย
ก็ถือว่าโอ้ร่มกันพอผ
สมคูวรแล้วเนาะ
้ เรื่องราวแล้วก็พอสมควรแล้วเนาะ
แม่น
เรื่องราวของน้องเพิ่นก็สิประมาณนี้ นี่พี่น้องถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือว่า แบบใดก็สิมาอัปเดตอีกทีนึง
โดย
เนาะ บัดฮอดมื้อบ้านของเราที่สอดก็คือ ให้ถ่ายอยู่ติเนาะ
ก็ทายอยู่
ถ่ายได้เนาะ
เด้อ
เออยันว่าจะว่าอ้ายเพิ่นมาแต่บ่ให้ถ่ายมันทางซี่นะเว้าบ่ได้เนาะสาวบุญเปียงเนาะ
โดย
อันนี้เฮาก็ยัง
ทายอยู่
ต้องถามแต่ตัวเพิ่นก่อนได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะอาสาจังใดเนาะสาวบุญเปียงก็จบคลิปได้บ่หรือว่าจังใดมีแนวสิเว้านำน้องเพิ่นอีกบ่
โดยแม่น เบิดแล้วเนาะ
เบิดเลย
แม่นเบิดแล้วข้อยนะ <laughs> ข้อยมานั่งฟังนี่ เอ้ยเนาะทุกคนเลย
โอ้ย บ่ได้กันเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยคือสิบ่มีคำถามนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า คำอยากฮู้หยังก็มีแต่ อีกจักมื้อจักไรเดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเนาะว่าน้องเพิ่นมีความเคลื่อนไหวอย่างใดเดกับอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
เลย
คุยกันอย่างแน่แต่ละมื้อ เนาะ
โอเคเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
เลย
อืม
อาสาจังใดก็สไลด์กับสาวบุญเปียงเนาะสิได้จบคลิปกับน้องแอนนาเลย
โดย
เลย
เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามชมคลิปแต่ต้นจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา แล้วก็สำหรับคลิปนี้ สไลด์กับน้องแอนนาและก็สาวบุญเปียง
โดย
ลา FC ไปแล้วสำบายด
สบายดีี
บ๊ายบาย